สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นายหน้าหนุ่มอสังหาริมทรัพย์ไทย กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งครับ กับสวนทุเรียน แปลงเล็กโอ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> สวนทุเรียนแปลงใหญ่พูดผิดนะครับ เป็นสวนทุเรียนแปลงใหญ่ แต่ว่าเป็นทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนก็อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่โอ๊ต
1 ปีครับ
ทุเรียนอายุประมาณ 1 ปีนะครับ มีทั้งหมด 712 ต้นนะครับ ในพื้นที่ 41 ไร่เศษๆนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองระยองนะครับ ช่วงปลายๆนะครับ ก็เป็นช่วง ในส่วนของชายแดนอำเภอแกลงนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลกระเฉดนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่มีการจัดสรรปันส่วนนะครับ ระบบน้ำระบบสาธารณูปโภคไปอย่างดีมากๆ สวนสวยงามสะอาดสะอ้านสะอาดตามากๆครับ แล้วก็ดินเนี่ยเป็นดินลูกรังนะครับ ถ้าเป็นชาวสวนทุเรียนเนี่ยจะรู้กันว่าดินลูกรังเนี่ยเหมาะกับการปลูกทุเรียนมากๆ แล้วก็เป็นที่ลาดเอียงเชิงเขาแบบนี้นี่ครับพี่โอ๊ตดูภูเขาครับ นี่ครับภูเขา เราซื้อสวนทุเรียนเนี่ยเหมือนกับได้ บ้านพักตากอากาศไปในตัวนะครับ ก็แล้วก็จะมีฝั่งตรงนั้นเป็นถนนลาดยาง ถนนลาดยางตีถนนลาดยางตลอดแนวเลยครับ ตรงนู้นเลยครับนี่เห็นเราจะเห็นรถ6ล้อวิ่งผ่านได้สบายๆนะครับ ครับ เดี๋ยว เรา เข้าไปดูรายละเอียดกันในสวนนะครับ ว่ามีทุเรียนพันธุ์อะไรบ้าง มีระบบน้ำเป็นแบบไหน มีรายละเอียดต่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีครับ ตอนนี้เราอยู่ในแปลงทุเรียนนะครับ ที่เราได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ตอนต้นคลิปเนี่ยผมไม่ได้แจ้งเรื่องราคาไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ บอกราคานะครับ ว่าแปลงนี้ ขายอยู่ที่ ไร่ละ 1,200,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ต่อรองได้ต่อรองกับเจ้าของได้นะครับ ราคานี้เป็นราคาที่เจ้าของเปิดมาทางพวกเราทีมงานนายหน้าเนี่ยไม่ได้มีไปทำการบวกอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ราคานี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นราคาที่คุ้มมากๆครับ เนื่องจากว่ามีถนนรอบแปลงเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลูกรังขึ้นไปบนภูเขาฝั่งนู้นนะครับ ส่วนด้านตรงนี้ก็เป็นทางคอนกรีต ทางคอนกรีตเส้นนี้ไม่ใช่คอนกรีตซอยธรรมดานะครับ คอนกรีตเส้นนี้ถ้าออกไปตรงนู้นนะครับ สามารถออกไปถนนสุขุมวิท ฝั่ง ตรง บ้านกระเฉดได้ ตรงนั้นบ้านกระเฉดบ้านสองสลึงได้ครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ในส่วนของถนนลาดยางหน้าแปลงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่เมื่อต้นคลิปเนี่ยเห็นรถ6ล้อวิ่งผ่านครับ ตรงเนี้ยถ้าไปเดินหน้าไปฝั่งนู้นก็จะไปอำเภอวังจันทร์อำเภอบ้านค่ายเข้าเมืองระยองได้ครับ ไปปลวกแดงไปพัทยาได้ครับฝั่งนู้น คือแปลงเนี้ยได้เปรียบในเรื่องของ location ได้เปรียบในเรื่องของ การจราจรการเดินทางสัญจรไปมาสะดวกมากๆครับ เพราะเป็นติดถนนรองนะครับ จากถนนสุขุมวิทมาก็จะเป็นเส้นนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของในสวนเนี่ย จะเป็น ทุเรียนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันทั้งหมดเลยครับ ก็จะเป็นหมอนทองล้วนนะครับจำนวน 712 ต้น เป็นหมอนทองล้วนอายุ 1 ปีครับ ก็ที่แปลงนี้ผืนนี้ก็มี2โฉนด มีโฉนด2ใบนะครับ ก็รวมเนื้อที่ได้ประมาณ 41 ไร่นิดๆ40 ไร่นิดๆครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ภายในนะครับ ระหว่างนี้ก็เชิญชมบรรยากาศนะครับ โดยรอบเป็นวิวเขารายล้อมไปด้วยภูเขาและ สวนยางพารานะครับ แปลงนี้สวยมากๆ แล้วก็เดี๋ยว เราจะเอาภาพบินโดรนให้ดูนะครับ ช่วงจะมีภาพบินโดรนแทรกให้ดูนะครับ ในระหว่างการทำคลิป นะครับ นี่ครับ ทุกคนลองเงียบฟังเงียบฟังเสียงครับเดี๋ยวผมไม่ฟังเสียง ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า นี่ครับคือเสียงธรรมชาติครับ เสียงธรรมชาติเสียงนกกระแต้แวดนะโอ้โหเสียงดีทั้งวันนะครับ เสียงดีทั้งวันแล้วก็ลมครับท่านผู้ชม ดูต้นทุเรียนได้ครับเนี่ย ลมเป็นพื้นที่โล่งที่อยู่ตรงเชิงเขาที่มีลมโกรกตลอด ลมโกรกตลอดทั้งวันเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะ ก็อยู่ที่ตำบล อะไรนะตำบลกระเฉดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ เป็นสวนทุเรียนอายุ 1 ปีนะครับ แล้วก็ อยู่ในพื้นที่ที่เป็นภูเขาวิวสวยพาโนรามาวิวสวยมากๆครับ และที่สำคัญแปลงเนี้ยพื้นที่ใหญ่แล้วก็มีบ่อน้ำขนาดใหญ่นี่ครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อปูผ้า PE เป็น พลาสติกสังเคราะห์ PE แล้วก็มีน้ำตลอดทั้งปีไม่ต้องห่วงครับ บ่อเนี้ยขนาด 1 ไร่ครับขนาด 1 ไร่แล้วก็ลึก 5 เมตร ลึก 5 เมตร จุน้ำได้เยอะสุดๆเลยครับ แล้วก็ต้นทุเรียน อะไรนะครับ อ๋อเป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับ ลืมแจ้งนะเป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับ เข้าถึงในแปลงแล้วใช้สอยดูครับเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปดูพี่โอ๊ตตามมาเลยครับ ตามมาเลย นี่ โอ้โหนี่ครับ นี่ใหญ่ใหญ่มากๆเลยครับดู อันนี้คือ บ่อน้ำขนาด1ไร่นะครับบ่อน้ำขนาด1ไร่ลึกความลึกเนี่ยลึก5เมตร ซึ่งเจ้าของสวนเนี่ยทุ่มทุนสร้างลงทุนไว้ อย่างแบบ อลังการมากครับ สวยมากนี่ครับขณะยืนนะดูนะครับอ่ะ นี่ให้ดูครับนี่
ลมแรง
ลมแรงครับเนี่ยลมแรง ลมแรงมาก อากาศดีแล้วก็เป็นสวนทุเรียนเล็กที่เราจะเวลาเราไปสวนอื่นเนาะทุเรียน1ปีปีกว่ายังไม่ถึงปีนี้เราจะเห็นว่าต้นทุเรียนโทรมมากเนาะพี่โอ๊ตเนาะ
ใช่ครับ
แบบว่าคล้ายๆว่ามันยังไม่ฟื้นตัวมันยังไม่อะไรนะแต่ว่าทุเรียนสวนเนี้ยดูสดชื่นมากครับเนี่ย ดูใบครับแตกใบอ่อนแตกใบอ่อน สวยมากท้องใบกิ่งก้านออก ยอดแดงแตกยอดแดงหมดแล้วครับสวยมาก
ดูไบที่อยู่สหรัฐอเมริกาครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> นี่ครับ คือไม่รู้จะบรรยายสรรพคุณยังไงครับที่แปลงนี้มันสวยจริงๆครับ บรรยากาศดีสุดๆอยากให้ทุกท่าน ท่านเศรษฐีทั้งหลายนะครับที่มีกำลังซื้อที่มีกำลังทรัพย์ในการซื้อสวนทุเรียนแบบนี้ ราคา1,200,000 บาทกับระยะเวลาอีกประมาณ 3-4 ปีที่จะได้ผลผลิตเนี่ย ผมว่ามันคุ้มมากๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่ดินโซนเมืองระยองเนี่ย มีไม่กี่ที่ครับมีไม่กี่อำเภอที่สามารถปลูกทุเรียนได้แล้วก็ไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่สามารถปลูกทุเรียนที่สวยๆได้และก็ยืนยันจากผู้บริโภคทุเรียนอย่างผมว่าทุเรียนระยองเนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศไทยอร่อยที่สุดในโลกแล้วครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ที่ดินราคามันขึ้นเร็วมากราคาผันขึ้นเร็วมาก หลังจากที่ท่านซื้อไปประมาณ3ปีนะที่ดินแปลงนี้จะเพิ่มมูลค่าให้ท่านถึงไร่ละ 1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 1.7 ล้าน ถึง2 ล้าน แน่นอนครับถึง2 ล้านแน่นอนผมฟันธงได้เลยกับระบบการจัดการแบบนี้ ท่านซื้อไปนะ ลูกค้าซื้อไปนะครับซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วที่ดินแปลงนี้ เข้ามาอยู่เข้ามาบริหารจัดการมีคนดูแลให้ครับระบบการจัดการดีเยี่ยมแล้วก็ การเดินทางสัญจรไปมาสะดวกสบายมากสำหรับท่านเศรษฐีทั้งหลายทั้งผู้ มีเงินมีทองทั้งหลายครับก็เหมาะมาก
อย่างนี้เอาเงินฝากธนาคารไว้ใช่ว่าปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับแล้วที่สำคัญเป็นโฉนดครุฑแดงโฉนดครุฑแดงไร่ละ1,200,000 บาทถ้าติดถนนยาวๆแบบเนี้ยติดถนน3ด้านแบบเนี้ย ผมว่าโคตรคุ้มโคตรคุ้มมากๆดูนะครับ คำว่าพาโนรามา360องศามีอยู่จริงนะครับดูนะครับ เขานะครับนะเขาไม่ใช่เรานะครับเนี่ยเขา เนี่ยเขา เขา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 นี่คือเขา360นี่คือเขา360องศาที่แท้จริงครับท่านผู้ชม เขา360องศาที่แท้จริงท่านซื้อสวนทุเรียนท่านได้สถานที่แคมปิ้งด้วยอ่ะ ไม่ต้องไปไหนครับ อยู่ระยอง มีครบทุกอย่างอาหารการกินพร้อมผลไม้พร้อมสถานที่ท่องเที่ยวภูเขาน้ำตกมีหมด จบที่เดียวทะเลห่างทะเลประมาณกี่กิโลครับพี่โอ๊ตแปลงนี้
ไม่น่าเกิน20 โลได้ไม่น่าถึงครับ
น่าจะ10ไม่เกิน15โลหรอก
ใช่
ประมาณนี้ครับ ถือว่าใกล้ครับเพราะว่าทำไม คนบางคนบอกว่า15 โลมันไม่ไกลอยู่นะแต่คืออย่างนี้ครับพื้นที่ยิ่งใกล้ทะเลมันยิ่งปลูกทุเรียนไม่ได้ครับประเด็นมันอะ
ใช่ น้ำจะก่อย
น้ำมันจะก่อยครับเนี่ยอยู่ห่างไกลแบบเนี้ยแล้วก็น้ำดีขนาดนี้ครับ ดูครับน้ำดี เขาเจาะบาดาลไว้กี่ลูกนะ เจาะบาดาล2ลูก3ลูกเนี่ย นี่ครับสวยมากๆครับตอนนี้ก็แดดแรงมากๆครับ แดดแรงจริง
ดินดีนะดินดีนะ
นี่ครับนี่เรามาทันเวลาที่เขา เวลาเปิดน้ำพอดีนะ
เขาวางระบบมาให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ครับเห็นไหมครับดูระบบน้ำเป็นระบบสปริงเกอร์2หัว นี่ครับสปริงเกอร์2หัวดูครับ ดูครับเนี่ยดูลำต้นผมบอกเลยว่าเป็นต้นเล็กเป็นทุเรียนเล็กที่ต้นโคตรใหญ่เนี่ยลำต้นใหญ่มากเห็นไหมครับ ใหญ่จริงของแท้ระยองของแท้ครับทุเรียนหมอนทองล้วน เราเดินไปทางนู้นนิดนึงเดี๋ยวไป คุยกับคนดูแลสวนกันดูเขาจะรับมุกเราไหม เราเป็นนายหน้าที่คุยทุกเรื่องได้หมดนะครับ เป็นคนชอบฝอยครับ ปั๊มน้ำกี่แรงอ่ะพี่โอ๊ต ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปคุยกับคนดูแลกัน เดี๋ยวดูกับคนดูแลกันนะ คุยกับคนดูแลไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้โหดู อันนี้คือวาล์วอะไรอ่ะพี่โอ๊ต อ๋อวาล์วเมน
เปิดหัวน้ำไง เปิด
สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ พอดีเฮียบาสให้ มาทำขายให้ ถามข้อมูลหน่อย ตอบได้ไหม ไอ้ปั๊มน้ำกี่แรงครับเนี่ย ไม่รู้เลยใครตอบผมได้เนี่ย
ลูกชายไม่ได้มา
อ๋อไม่ได้มา
อ๋อลูกชายไม่ได้มา
เอามาเปิดน้ำให้เฉยเนาะ
น่าจะ15แรง
นี่ขอเปิดดูข้างในได้ไหมครับ เสียงดังนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเสียงน้ำกำลังทำงานนี่
อ๋อ15แรง
อันนี้15แรงใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่ใช่
ดู ตรงนี้เนาะ นี่ HP โอ้เสียงดัง ทนเอานิดนึงนะไหนอ่ะ HP มันอยู่ตรงไหน
ประมาณนี้แหละ15แรง น้ำไป
สวย สวยมาก เพราะว่าแปลงหลักร้อยเขาใช้กัน50เนาะ15แรงน่าจะเพียงพออันนี้
15แรง
ครับเนี่ยครับ สวยมาก สวยมากๆเลยนะครับ แปลงนี้ผมขออนุญาตย้ำกับท่านผู้ชมกับลูกค้าทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับว่าแปลงนี้เนื้อที่ 41 ไร่โดยประมาณนะครับ 41 ไร่2โฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ประกาศขายเนี่ยในราคา1,200,000 บาทเท่านั้นใครสนใจจริงๆเนี่ยมาต่อรองราคากันได้ หรืออยากชมความสวยงามของสวนเนี่ยก็เข้าแวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะครับ พวกเรายินดีให้บริการทุกท่าน บริการทุกระดับประทับใจกับพวกเราทีมงานระยองค้าขายที่ดินแน่นอนครับ แล้วก็ ย้ำรายละเอียดอีกทีนึงก็คือต้นทุเรียนที่เห็นอยู่เนี่ยเยอะๆเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด 712 ต้นนะครับ เป็นทุเรียนอายุ 1 ปีนะครับ อีกประมาณ 3 ปี 4 ปีเนี่ยให้ผลผลิตได้แล้ว ในราคาเนี้ยที่ดินแบบเนี้ยติดทางลาดยาง ติดทางสาธารณะที่สามารถไป เส้นทางหลักก็คือสาย 3 สุขุมวิทนะครับ ไปทางนู้นก็เป็น 344 344 บ้านบึงแกลงนะครับ พื้นที่อยู่ไม่ไกลจากตัวบ้านกระเฉดบ้านกระเฉดก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่ และก็ไม่ไกลจาก นิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยางนะครับ ไม่ไกลกันมาก แล้วก็ทางเนี้ยก็ไปรับไปบ้านค่ายได้ไปปลวกแดงได้ ไปพัทยาได้ เข้าเมืองก็ไม่ไกลมาก จะไปทะเลก็ไม่ไกลครับ อยู่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมทั้งเรื่องการเกษตร ทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งเรื่องการสัญจรการจราจรไปมา แปลงนี้ครบเซตได้ที่ดินแปลงนี้เหมือนได้สถานที่แคมปิ้งและบ้านพักตากอากาศไปในตัว ท่านใดมีกำลังซื้อผมแนะนำแปลงนี้เลยครับ ซื้อไว้เลย ผมแนะนำเลยว่าทุเรียนราคามันดีมากๆ แล้วก็ทุเรียนระยองเป็นอะไรที่เลื่องลืออยู่แล้วครับว่าเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลกครับท่านผู้ชม แล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดนี้ ย้ำกันอีกทีว่าแปลงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจ
ค่าใช้จ่ายผู้ขายออกให้ไหมครับ
ค่าโอนค่าอะไรผู้ขายออกให้ทั้งหมดนะครับ ออกให้ทั้งหมดเลย ถือเงินมาไร่ละ1,200,000 บาทจบเลยครับ จบเลยครับพี่ๆแล้วก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะ พวกเรายินดีให้บริการทุกท่านจริงๆ แล้วก็ ขออนุญาตทิ้งท้ายไปด้วยบรรยากาศการรดน้ำกระทบแสงแดดแบบนี้ อาฮ่าสวยมากๆนะครับ นี่ครับเรามาทันเวลาพอดีตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย4 โมงเย็น4 โมงเย็นครับ สวยมาก ทุเรียนแปลงนี้ท่านใด สนใจ อยากได้ที่ดินแปลงสวยๆแบบนี้สวนทุเรียนแบบนี้ นะครับ ติดต่อพวกเราได้เลย พวกเราทีมงานระยองค้าขายที่ดิน ระยองค้าขายที่ดิน ระยองแลนด์แอสเซทนะครับพวกเรามีเว็บไซต์แล้ว เว็บไซต์ระยองแลนด์แอสเซทขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ เดี๋ยวขึ้นให้นะครับด้านล่างนี้ เพจระยองค้าขายที่ดินครับ YouTube ระยองค้าขายที่ดิน Facebook ระยองค้าขายที่ดินพวกเรามีหมดเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใด ที่สนใจสวนทุเรียนสวยๆของจังหวัดระยอง ต่อไปเราจะไปสวนไหนนั้น แล้วไปพบกันกับ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานระยองค้าขายที่ดิน ผมนายหน้าหนุ่มอสังหาริมทรัพย์ไทย พี่โอ๊ตพี่เคนพี่ปืนคุณอิง คุณพลอย คุณเฟน ยินดีให้บริการทุกท่านเช่นเคยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ